ฉันชื่อโสภาภูมิลินนะคะ ดิฉันปวดเข่ามากค่ะ เดินไม่ไหวเลย จนดิฉันไปโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลก็ให้ยามากินนะคะ กินก็ไม่หายนะคะ กลับไปหาหมออีกรอบนึง หมอก็ฉีดยาให้ ฉีดยากลับมา กินยาทั้งฉีดยา ก็ไม่หายอีกค่ะ พอดีมาได้สมุนไพร กินสมุนไพรทั้งยานวดสมุนไพรทุกอย่างก็ไม่หายไม่ดีขึ้นมาเลยค่ะ จนมาเจอยาตัวเนี้ยเจลตัวเนี้ยค่ะ กินวันละ2 ซอง กินมาเรื่อย กินจนถึง2 อาทิตย์ กินรู้สึกเดินได้ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่ดีขึ้น จนกินมาจน2 กล่อง 2 กล่องก็ตอนนี้เดินได้ไม่ค่อยปวดแล้วค่ะ รู้สึกดีขึ้นมากตามข้อตามนิ้วก็ไม่ปวดแล้ว ตามเข่าก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ จนดิฉันกินกล่องที่3ก็กินวันละ2 ซองก็กินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนทุกวันนี้ดิฉันไม่ปวดตามข้อเข่าตามข้อแขนที่เคยปวดก็หายดีขึ้นตลอด จนดิฉันเดินได้ไม่เป็นอะไรแล้วค่ะ ทุกวันนี้ขอบคุณเจลตัวนี้มากค่ะ ที่ดิฉันกินอยู่ ดิฉันหายปวดเข่าปวดข้อนะคะ นึกว่าดิฉันจะเดินไม่ได้แล้วชาติเนี้ยดิฉัน ร้องไห้ทุกวันเลยนะคะ จนดิฉันได้เจลตัวนี้มารู้สึกดีขึ้นมากเดินได้ รู้สึกดีใจตัวเองที่ฉันได้ยาตัวนี้มา ฉันรู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.